ยังมีเด็กหลายคนที่ป่วยแล้วก็ไม่ได้รับโอกาสไปร่วมงานวันเด็กกับเพื่อนๆที่โรงเรียน วันเด็กของเขาต้องไม่ต้องรอปีหน้าแล้วครับ เด็กๆนี่มีโอกาสหรอกเพราะว่าแม่ยังต้องทำงานสู้ชีวิตอยู่ไอ้มีดาบนี่เด็กจำเป็นไหม มันจะไปตีหมอนะ ตายเลยนะลูก ต้องขนมอะไรดีอะที่เด็กชอบอะผมว่าของเล่นสักชิ้นเนี่ยอาจจะเป็นของเล่นที่เด็กเขา จำไปตลอดชีวิตก็ได้นะเด็กเราเลือกเราจำไม่ได้หรอกเยอะ
เป็นอีเวนท์ที่ทุกคนจะมีความสุขอะวันเด็กเราจะไปเที่ยวเราจะไปสนุกกับครอบครัวอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเฮ้ยเด็กจำนวนหนึ่งที่จะต้องมานอนอยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวอะไรเงี้ยครับเชื่อว่าเขาก็ขาด moment ตรงนั้นไปอะไรเงี้ยถ้าเกิดเขามีคนมาหาเขามาเซอร์ไพรส์เขาแบบเนี้ยเขาคงมีความสุขมากเนอะอะไรเงี้ยครับ
ขอให้ บุญบารมีครั้งนี้ ทำให้เรา วันนี้เราก็มาที่โรงพยาบาลกระทุ่มแบนเนื่องในวันเด็กจริงๆทุกคนจะนึกถึงแต่โรงเรียน เด็กทุกคนก็จะอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆซึ่งโรงงานผมวันนี้คุณแม่ก็ได้สนับสนุนไปหลายที่เลยโรงเรียนวัดนางสาวโรงเรียนวัดดอนอย่างเช่นโรงเรียนวัดนางสาวจะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวไปเลี้ยงไอศครีมหรือว่าเป็นพวกจักรยานหรือมีของขวัญต่างๆวัดดอนก็เช่นกันก็บริจาคพวกจักรยานไปหรือสถานที่ต่างๆส่วนตัวผมเองได้มีไอเดียมีความคิดว่า วันเด็กเรานึกถึงแต่เด็กที่อยู่โรงเรียนแต่เราลืมนึกถึงเด็กที่อยู่ที่โรงพยาบาล ยังมีเด็กหลายคนที่ป่วยแล้วก็ไม่ได้รับโอกาสไปร่วมงานวันเด็กกับเพื่อนๆที่โรงเรียนเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนต้องมาเจอกับแบงค์แชมป์โลกที่โรงพยาบาลกระทุ่มแบน
ก่อนอื่นอ่ะผมงงอุปกรณ์คุณมาก นี่คือ
อันนี้ใช้คู่กับอะไร
นี่คืออะไร
อันนี้จริงๆเขาไว้บินโดรนแต่จริงๆแล้วผมอ่ะมีไว้แบบเวลาแบบ นี่เวลา ไม่อยากจะมองหน้าเมียก็ หลายคนอาจจะไม่เคยรู้จักพี่เมย์นะครับวันนี้เราก็มาเจอกับพี่เมย์นะครับซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของโรงพยาบาล
อืม
กระทุ่มแบนแห่งนี้จริงๆใหญ่ด้วยอายุ
อืม อืม
ที่เขานับถือกัน
ขอบคุณครับ แก่นั่นเอง
พี่เมย์มีน้องๆหลายๆคนเนี่ยที่ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยที่ต้องแอดมิดอยู่ พี่เมย์สามารถพาผมและทีมงานไปเจอเด็กๆได้ไหมแล้วอยากรู้ว่าความเป็นอยู่ของเด็กๆเป็นยังไงเขาอยากไปร่วมงานวันเด็กไหมครับ
ครับได้ดีครับก็โรงพยาบาลกระทุ่มแบนเนี่ยจริงๆตอนนี้เป็นโรงพยาบาลเรียกว่าโรงพยาบาลทั่วไปขนาดใหญ่ผู้ป่วยส่วนหนึ่งก็จะมีผู้ป่วยที่เป็นวอร์ดเด็กนะครับซึ่งก็จะมีเด็ก เขาจะแบ่งเป็นเด็กเล็กเด็กโตแล้วก็เด็กแรกเกิดแรกคลอดคลอดก่อนกำหนดอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเข้าใจว่าในกลุ่มเด็กที่เราเข้าไปแล้วเราจะแบบพูดคุยกับเขาได้ ให้ของขวัญกับเขาได้เขารับรู้ได้รับของของเรา happy กับเราเนี่ยก็อาจจะเป็นกลุ่มพวกเด็กโตซึ่งเด็กโตเนี่ยก็ <coughs> มีอยู่วอร์ดหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาครนะครับจริงๆแล้วมันเป็นจังหวัดที่มี3อำเภอใน3อำเภอของจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย โรงพยาบาลประจำที่เป็นโรงพยาบาลรัฐบาลอ่ะเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่หมดเลย คือเป็นจังหวัดที่เล็กแต่ว่าเป็นจังหวัดที่มีประชากรหนาแน่นด้วยความที่มันเป็นเขตอุตสาหกรรมเนาะแล้วก็ใกล้เมืองคือใกล้กรุงเทพเพราะฉะนั้นประชากรจะหนาแน่นแล้วก็มีประชากรที่เป็นประชากรย้ายถิ่น แรงงานต่างชาติ เยอะเพราะฉะนั้นบางทีอ่ะเราอาจจะเห็นว่า ประชากรเรามีแค่อย่างกระทุ่มแบนเราบอกเรามีประชากร 300,000 จริงๆประชากรแฝงอ่ะอาจจะเยอะกว่าประชากรหลักอีกด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยซึ่งตัวโรงพยาบาลนะครับก็ต้องรองรับผู้ป่วยจากกลุ่มประชากรเหล่านี้เรียกว่าเกินศักยภาพเกิน capacity ของโรงพยาบาลที่จะดูแลเพราะฉะนั้นเราไปบางวอร์ดเราอาจจะเจอว่าเฮ้ยคนไข้ล้น ไปบางวอร์ดแล้วเจอว่าเออทำไมเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพออุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ก็ยังไม่เพียงพอในหลายๆส่วนอะไรเงี้ยคือทางโรงพยาบาลเองก็จะมีบริจาคโดยตรงเพื่อสนับสนุนจัดซื้ออุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์นะครับหรือว่า สร้างอาคารอะไรเงี้ยในหลายๆจุดนะครับซึ่ง ขาดอะไรบ้างอะไรเงี้ยสามารถติดต่อได้ที่ประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลได้เลยเขาก็จะมีรายการอยู่ว่าตอนเนี้ยโรงพยาบาลมีแผนจะพัฒนาวอร์ดไหนหรือคลินิกไหนในช่วงปีนี้ปีต่อไปจะทำเรื่องอะไรอะไรเงี้ยมันก็จะเป็น service plan ที่ plan ไว้เป็นลำดับไป
อ่ะแล้ววันนี้แผนการเป็นไง
แผนการวันนี้เราจะไป ซื้อของให้กับพยาบาลสวยๆเฮ้ยไม่
เสียงในหัวอีกแล้ว
เสียงในหัวมันดังมากเลยเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปซื้อของเล่นนะครับแล้วเด็กมันก็ไม่พ้นของเล่นอ่ะกับขนม
อืม
ขนมก็ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่าเนาะแต่ก็ให้ไปเถอะ
ใช่ใช่ใช่
ให้ไปเถอะวันนี้กินไม่ได้วันหน้าก็เก็บไว้กินได้นะครับ
อ่า
อะไรก็ได้ที่มาจากใจเราอ่ะผมว่าเขารับหมด
ไป
ตอนนี้เราก็กำลังขับรถออกจากโรงพยาบาลกระทุ่มแบนหลังจากที่เราได้มาคุยกับพี่เมย์เภสัชแห่งกระทุ่มแบนก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อของที่โลตัสกันนะครับแล้วก็ลองแวะตามร้านค้าต่างๆว่าจะมีสิ่งอะไรบ้างที่เด็กๆต้องการในวันเด็กนึกถึงเราก่อนเราเป็นเด็กต้องการอะไรพี่
ของเล่น
ว่าของเล่นนะของเล่นนะก็เดี๋ยวจะไปหาของเล่นอย่างดีให้เด็กๆดีกว่านะครับ
จริงๆพี่แบงค์กับวันเด็กอะที่บ้านแบงค์หรือพี่แบงค์เองอะทำแบบนี้มานานหรือยังครับในการ
ต้องใช้คำว่าทุกปีก็ที่โรงงานก็จะมี การบริจาคของให้เด็กนะครับในทุกๆปีอยู่แล้วก็จะมีหลายหน่วยงานเข้ามาแจ้งนะครับว่าต้องการอะไรบ้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นจักรยานหรือว่าของใช้ต่างๆอย่างเช่นที่โรงเรียนบ้านนางสาวแล้วก็มีเป็นไอติมก๋วยเตี๋ยวหรือว่าของกินต่างๆเนี่ยเข้าไปเลี้ยงเด็กๆนะครับเราใช้พื้นที่ของชุมชนในการทำมาหากิน
อืม อืม
วันเด็กเราก็จะมีคืนความสุขให้กับเด็กๆในชุมชนบ้างเหมือนกันแต่มาวันนี้ปีนี้แตกต่างเพราะว่าเราลืมเด็กที่อยู่โรงพยาบาลไปหลายคนที่ป่วยในช่วงนี้นะครับไม่ได้มีโอกาสร่วมงานวันเด็กเราจะไปซื้อของเล่นมาแจกเด็กๆกัน
เห็น อืม อ่า
ที่โรงพยาบาล วันเด็กของเขาต้องไม่ต้องรอปีหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นมิสเตอร์ DIY
นี่ มิสเตอร์ DIY สปอนเซอร์ได้นะ นี่เหรอลูกชอบมา
เนี่ยลูกชอบมาใช่แต่ลูกผมแปลกอย่างหนึ่งนะเด็กส่วนใหญ่ชอบซื้อของเล่นใช่ไหมลูกผมเนี่ยชอบซื้อแบบพวกแปรงขัดส้วม <laughs> จริงไขควงค้อน
เหรอ
ไม่เอาของเล่นเนี่ยนะ เนี่ยลูกผมซื้อสว่านเงี้ย
อ้าวซื้อสว่านไปด้วยเหรอ
จริงพี่
แต่เราต้องเอารถเข็นปะ
เราต้องเอารถก่อนพี่ระดับเราต้องเอารถพี่
นี่
ฮะเข้าล็อก เราไปดูกันว่าเด็กๆต้องการอะไร นี่และแล้วก็มาถึงช่องประจำของลูกผมนะครับ
นี่
ดูสิ
โอ้นี่ตุ๊กตา
นึกถึงเราเป็นเด็กนะพี่เอกเนาะเด็กๆนี่ไม่มีโอกาสหรอกเพราะว่าแม่ยังต้องทำงานสู้ชีวิตอยู่ทุกวันเสาร์ตอนนั้นเราก็ไม่รู้เนาะบ้านเป็นหนี้เยอะมากแม่ตอนนั้นแม่เป็นหนี้เยอะมากเราก็โหเป็นเด็กรอวันเสาร์ไปซื้อทีที่แบบ อุตลุดอะ จนสุดท้ายเพิ่งมารู้ตอนโตว่าจริงๆเด็กๆนี่แม่ เหนื่อยมากครับแต่ก็ยังตามใจอยู่เพราะว่าไม่อยากให้ลูก ไม่มีอยากให้ลูกได้มีเหมือนคนอื่นบ้าง ตอนนี้สบายแล้วเป็นไทแล้ว
ตอนนี้มีลูกเองแล้วเป็นไง
ก็เป็นเหมือนแม่ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าทำงานทุกอย่างนี้ก็อยากเก็บไว้ให้ลูกให้ลูกได้มีพร้อมเหมือนหลายๆคนบ้าง ไอ้มีดาบนี่เด็กจำเป็นไหม
อ่ะ
มันจะไปตีหมอนะ ตายเลยนะลูก
<laughs>
พี่ว่าเอาไหม
เอาไป
เอาด้วยเหรอ
นี่โอ้โหรถอย่างเงี้ยหลานผมชอบมากอย่างเงี้ย
เอามา ใส่เข้ามา
เด็กๆชอบนะเด็กๆผมชอบแบบนี้มากเลยนะ
เนี่ยสนองนี้ตัวเองนะเนี่ยเด็กผมชอบอันนี้มากเลย
อืม
หุ่นยนต์แปลงร่างเป็นรถได้นะครับ
อือฮึ
เหมือนเมียผมเลยบางทีเมียผมก็แปลงร่างเป็นยักษ์ได้ คล้ายๆกัน
ยังไงเสื้อชมพูเสื้อชมพู
เนี่ยนะ
แหลมแหลมแหลม
โอเคแรม
นี่
ผมว่าของเล่นสักชิ้นเนี่ยอาจจะเป็นของเล่นที่เด็กเขาจำไปตลอดชีวิตก็ได้นะเบกเนาะเราเลือกเราจำไม่ได้หรอกมันเยอะ
อืม
แต่เขาจะจำเราได้
นี่ของผู้หญิง
เนี่ยของผู้หญิงเนาะนี่ไอ้นี่จำเป็นไหม ใครได้ไปเนี่ยอนาคตถ้าเก่งแล้วทักมาหากันนะ
อ่า
เดี๋ยวพี่จะสอนของจริงให้ ตุ๊กตา ผมว่าเด็กแต่หลายคนก็ต้องชอบเนาะ มังคี
ลิง
ลิง
ปิดไป
เอาจริงซื้อของให้เด็กนะเด็กก็เหมือนสนองนี้ตัวเองกันเนาะ <laughs> แบบเฮ้ยโหยเราได้เด็กไม่เคยได้ซื้อเยอะขนาดนี้ไงให้น้องๆได้มีโอกาสได้เล่นแทนเรา
ก็ไปซื้อขนมหน่อยนะ
แหมเต็มเลย โอ้ <laughs> มิงเจ้ามิงเจ้า เอาลิงไปด้วยลิงตก เด็กชอบเล่นอันเนี้ย
เออเหมือนหลานผมเลย
เนาะ รู้สึกแบบจินตนาการมีสวนสัตว์แล้วสุดท้ายผมก็ปืนอารมณ์มาไล่ยิงไอ้ปืนที่มันยิงจุกๆอ่ะปัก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 เนี่ย
เออ
แบบเป็นคนเลี้ยงสัตว์เนาะ จริงๆเราซื้อที่ไหนก็ได้นะครับแต่ที่ซื้อ DIY เพราะว่า ยังรอสปอนเซอร์จาก DIY นะครับ
<laughs>
<laughs>
No spon นะอันนี้ no spon
อันนี้สปอนเซอร์ตัวเอง ของเล่นไปแล้วเหลือขนม เราไปดูขนมกัน
ไป
ขอบคุณนะครับมาแล้ว นี่เขาเรียกว่ารถขนฝันของเด็กๆนี่ช่องนี้แน่นอนพี่ นี่ ต้องขนมอะไรดีอะที่เด็กชอบอะ ขอให้ บุญบารมีครั้งนี้ ทำให้เรา หายเจ็บขา มาแล้วครับขณะนี้เราก็ได้เข้ามาเนี่ยดูออกเลยเป็นของเด็กพี่เอก เพราะมีตุ๊กตา
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
เราจะไปเดินแจกด้วยกันไหมคะ หรือว่า
ดีครับ
ไปครับครับ
ได้ไปกับพี่เมย์ได้แล้วครับ
อยากแจกเองไปเชิญ
โอเค
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
เลยครับ
ไปด้วยกันค่ะ
ไป
โอเค
พี่นะ
เราจะเริ่มตรงนี้กันก่อนแล้วกันนะคะ
โอเคสวัสดีครับลูกสวัสดีวันเด็กครับลูกเอาไหนดีพี่เอกชอบลิงน้อยไหมคะ
เอ๊
นี่ได้ลิงเลย <laughs> ขอบคุณครับลูก
ดีใจจัง ดีใจจังเลย
<laughs>
วันนี้นอนหลับผู้ชายค่ะนั่ง
ผู้ชายผู้ชายผู้ชาย
ตื่นมาต้องงงแน่เล
โอ้ยนี่เลยพอดีตื่นพอดี
ย
โอเคมาแจกของวันเด็ก นี่
<laughs> ตื่นมาต้องงงแน่เลย <laughs> ขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณครับ
นะครับ
นี่หวานข้าวแข็งนะลูก
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ อ๋อโอเคโอเค
ขนมด้วยขนมด้วย
ลูกมีแม็กสวัสดีวันเด็กครับลูก เอ๊ น้องต้องเล่นแบบไหนดีพี่เอกเอาหุ่นแปลงร่างเป็นรถได้ไหม ปึ๊บปึ๊บแปลงร่างได้เลยลูก หายไวๆนะครับ อันนี้ได้ไหมครับลูก ขอบคุณครับลูก
อ่า
มันไม่ค่อยเหมือนมันฮิปโป
เออ
ได้ไหมคะลูก
ขนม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 
อันนี้เหมือนไอ้เข้ได้ไหมอ่ะหรือมันยังไม่ค่อยเหมือน
โชว์ให้ดูด้วยว่า
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณนะครับขัอบคุณนะครับ
บขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ วันนี้หลังจากที่เราได้มาที่โรงพยาบาลกระทุ่มแบนนะครับก็ได้เอาของเล่นและก็ขนมไปแจกเด็กๆที่แอดมิดอยู่นะครับก็เจอเด็กทั้งผู้หญิงผู้ชายก็แจกทั้งขนมแล้วก็ของเล่นวันนี้พี่เมย์พาผมมาทำความดีอีกหนึ่งครั้งขอบคุณพี่เมย์จริงๆ
ครับยินดีมากมายครับผม
เมย์เป็นไงบ้างเวลาเราเด็กที่เขาต้องป่วยอยู่โรงพยาบาลพี่เมย์ในฐานะที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์
เป็นบุคลากรทางการแพทย์ด้วยเป็นคุณพ่อด้วย
อ่า
ครับไม่มีใครอยากจะต้องมานอนโรงพยาบาลเนาะยิ่งในคือสภาวะปกติก็ไม่มีใครอยากนอนโรงพยาบาลกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ในเวลาแบบเนี้ยเป็นอีเวนท์ที่ทุกคนจะมีความสุขอะจะจอยกันเฮ้ยหลังปีใหม่เราจะปาร์ตี้เราจะรื่นเริงวันเด็กเราจะไปเที่ยวเราจะไปสนุกกับครอบครัวอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเฮ้ยเด็กจำนวนหนึ่งที่จะต้องมานอนอยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวอะไรเงี้ยครับเชื่อว่าเขาก็ขาด moment ตรงนั้นไปอะไรเงี้ยถ้าเกิดเขามีคนมาหาเขามาเซอร์ไพรส์เขาแบบเนี้ยเขาคงมีความสุขมากเนอะอะไรเงี้ยครับก็ดีใจนะดีใจที่น้องนึกถึง เด็กกลุ่มนี้มากกว่าอีกส่วนหนึ่งไม่ใช่มากกว่าเนาะเพราะว่าโรงเรียนเราก็ดูแลเด็กในโรงพยาบาลเราก็ดูแลอะไรเงี้ยก็ถือว่าดีใจแทนเด็กๆอ่ะขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับ
นะ แล้วเห็นรอยยิ้มของน้องๆก็น่ารักนะพี่เมย์นะ
พี่แบงค์เป็นไงบ้างวันนี้ความรู้สึกหลังจากเคยมอบให้โรงเรียนหรือเด็กที่โรงงานอะไรเงี้ย
ผมรู้สึกว่าเป็นความรู้สึก ที่เรา รู้สึกดีในอีกรูปแบบหนึ่งเพราะว่าปกติจะไปมอบแต่ที่โรงเรียนในทุกๆวันเด็กนะครับวันนี้ก็รู้สึกว่าน้องๆที่เหมือนที่พี่เมย์บอกเลยหลายคนที่เขาคิดว่าเราอาจจะลืมเขาแต่เราไม่ได้ลืมเขานะครับเราอาจจะเป็นแค่ของเล่นของเราแต่เป็นตั้งของเล่นชิ้นหนึ่งของเด็กคนหนึ่งเขาดูแววตาแบบดีใจมากในเวลาเขาได้รับไปผมแบงค์แชมป์โลกนะครับช่วยแน่ช่วยจริงไม่ทิ้งกันแล้วเทปหน้าจะไปทำอะไร ติดตามผมไว้ มันแน่นอน